สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ผมก็จะมา เล่นเกม Free Fire อีกเช่นเคย
ราชา Free Fire กันครับ นี่วิ่งอย่างเร็วโอ้โหโอ้โห ครับท่านผู้ชมราชา Free Fire นะแบบ เรารู้ราชา Free Fire กันนะผม เขาจะเก่งแค่ไหน มาดูราชาท่านผู้ชมดูแรงนะฮะแรงบอลนะครับผม ท่านผู้ชมดูแรงนะฮะ วิ่งอย่างเร็วฮะจังหวะนี้เอาฮะจังหวะนี้ป้อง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  จังหวะนี้โอ้โห อืมจังหวะนี้อัดตัวยับฮะ โอ้ตรงนี้เลยเรามาดู ราชา Free Fire กันนะฮะ เขาจะเก่งแค่ไหนเฮ้ย เฮ้ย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  เอาวะเฮ้ยเฮ้ยราชา Free Fire เฮ้ยเฮ้ย เอาโอ้ยเก็บไปสองตัวแล้วครับท่านผู้ชม ฮะ แรงบอลนะฮะโอ้โห แรงบอลอย่างเก่งนะฮะท่านผู้ชมอืม นี่เล่นโทรศัพท์นะฮะ เล่นโทรศัพท์นะฮะจากนี้ โอ้ยโอ้โห โอ้ย ตึงนะท่านผู้ชม ตึงมากฮะ อืม โอ้ย โอ้อืม จังตึงฮะท่านผู้ชม อืมโอ้ โคตรตึงท่านผู้ชมดิโอ้โห อาชาท่านผู้ชม อาชาเอาวะ ราชาโปรฟรีไฟอะไรล่ะ ราชาโปรแกรมราชาโปรดิ ราชาโปรครับท่านผู้ชม ราชาโปร หนึ่งกับเด็ก วี เอส กับเด็กเจ็ดขวบ มันจะไปได้หรือเด็กเจ็ดขวบอะ โปร โปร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  โปรโปร โปร เดี๋ยวหาโปรก่อนนี่ไงนี่ไง มันจะลองไม่ยิงดูมันแต่นี่นี่นี่ท่านผู้ชม อะไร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  อะไรย่ออะไรน้องสาว อะไร ย่อให้ผมเฉย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโปรมันจะ ย่อให้คนกับคนเต้นมาทั้งชีวิตได้ไง ผมว่าโปรคงไม่ย่อให้ผมอะผมว่า ผมว่าโปรคงไม่ย่อให้ผมอะ ราชาอัดตัว เฮ้ย โอ้ยดึงหัวยาก ดูนักแข่งคนนี้นะ เราเราจะพาไปดูนักแข่ง ผมจะพาไปดูนักแข่ง นักแข่งอยู่ตรงไหนนะเอ้า นั่นพี่ไฟตายแล้ว นักแข่งอยู่ตรงไหนอะแข่ง มาหานักแข่งอยู่เนี่ย ไปไหนเล่าไปไหนเล่าเว้ย ดียังมีมิเกล เพิ่มเลือดได้ งานขั้น เฮ้ย โป้ง โป้งหัวแตก นิ่มมาก นิ่ม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เราหันไปดูราชานะฮะ ราชาเนี่ยเนี่ยราชา เอาราชาแตกอะ ราชา อาจจะโปแตก ที่ผมก็พูดไปเรื่อยนะราชาเนี่ยว้าย นี่ฮะ มาดูราชากันฮะ ราชาแตกไปแล้ว ราชาฟรีไฟ ในล่วงมาคุยกับเราบม่วงฮะ โป้ง โป้งเอา ตัดตัวเฉย โป้ง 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 ปาก เป้ง ไปไหนแล้วเนาะ ราชาปู โอ้ย ผมขยี้ตาก่อน ผมก็ยี้ตาเพิ่งเสร็จไงเอ้า เห็นคนมันมาบอก
โอ้ย อีกแล้ว โอ้ยเอาดูพี่ดู
โอ้ โอ้เอา เป้ง เป้ง เป้งเอา
แตกเฉย
คลิปก็จบไปเท่านี้นะครับ ผมให้มาดูราชาโปเฉย บาย บายบาย